พระรูปองค์ใหญ่อยู่หน้าวัดนะครับนี่จะมีท้าวเวสสุวรรณครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ seenothing นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชม ถ้ำพญานาคนะครับ วัดอัยยิกา วันนี้มีโอกาสได้มา วัดนี้นะครับ มาไหว้พระวันนี้ก็ เดี๋ยวจะถ่าย ถ้ำพญานาค มาให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ รู้สึกว่าผมจะเคยมาครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากครับ ไปเดินไปดูข้างในกันครับ สำหรับคนที่ยัง ไม่เคยดูก็ ดูได้ครับสำหรับคนที่เคย มาเคยอะไรก็ไม่เป็นไรครับ เข้ามาด้านในวัดสุดเขาจะเป็น ทำคล้ายๆกับเป็นถ้ำครับ กำแพง ข้างๆเนี่ยก็ ทำ เรียนแบบถ้ำนะครับ นี่ เรียนแบบถ้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นศาล ปู่ตาครับผม ด้านนี้ก็เป็น ถ้ำ มีพญานาคอยู่ ด้านหน้าครับ ช่วงที่เขามีงานก็ ส่วนมากคนก็จะมาลอดบริเวณ ตรงนี้ครับนี่ เราเดิน ไปตาม ตัวพญานาคดูครับ นี่ ช่องเล็กๆ มองทางด้านศาลานะ ด้านในก็จะเป็นทางเดินตาม ตัวพญานาคครับคดเคี้ยวไปมา แล้วก็มีรูปพระพุทธรูป ตั้งอยู่ด้านหน้าครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ถ้ำครับ ปากถ้ำก็ยังเหมือนเดิม ด้านบนนู้นก็จะเป็น ผนัง สร้างเลียนแบบถ้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ เหมือนกับเป็นปากถ้ำครับ พญานาคก็อยู่ด้านหน้า คดเคี้ยวเลี้ยวคดนี่ อยู่ด้านหน้าถ้ำครับ พาคุณผู้ชม เดินชมรอบๆนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้เคยผ่านมาก็น่าจะเห็นนะครับ ส่วนมากถ้า คนไม่ใช่แถวนี้ก็ มาดูได้ครับวัดอัยยิกา พญานาคก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีทองครับ สีทองตัดเขียว ลอดเดินลอดตัวพญานาคครับ นั่นนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็น ศาลาครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็น น้ำครับ มองย้อนขึ้นไปฝั่งนู้นครับ นี่ฮะ ย้อนแสงนิดหน่อย นี่ฮะ มองเข้ามาด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหน้า องค์พญานาคสีเขียว สีเขียวครับ สีเขียวตัดทอง ส่วนตรงกลางก็จะเป็นองค์สี ต้นสี ออกน้ำตาลครับ เราเรียกถูกป่ะ พญานาค นี่ครับ ก็อยู่หน้าปากถ้ำครับนอนคดเคี้ยวอยู่หน้าปากถ้ำครับ น่าจะมี3ตัว4ตัว ตัวใหญ่ก็จะเป็นสีออก น้ำตาลตัดทอง แล้วก็ด้านนี้เขียว ตัดทอง แล้วก็ ด้านนี้ครับ ด้านนี้จะเป็น ชมพู ชมพู ด้วย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ส่วนอื่นบ้างครับ ในวัดนี้มีอะไรครับ นี่ครับส่วน หน้าวัดนะครับก็จะมีท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณให้ บูชาด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเข้ามาด้าน ในวัดก็อยู่ด้านขวามือของคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเข้าไปดูในศาลาครับว่า มีอะไรบ้าง ในศาลาด้านนี้ก็จะมีรูป มีพระพุทธรูปครับ มีพระพุทธรูป เข้ามาในศาลาก็มี ไอ้ไข่ครับ นี่ฮะ มีไอ้ไข่ ส่วนด้านนี้ก็จะมี หลวงปู่ทวดครับ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นอุโบสถครับ วันนี้ก็มีงานบวชคนเยอะครับ นี่ครับถ้าเรามา ผ่านมาหน้าวัดก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่หน้าวัดนะครับนี่นะครับด้านหน้านี่นะครับ เราเข้ามาทำบุญมาไหว้พระได้นะครับ ด้านหน้าวัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเงินครับ ส่วนศาลาที่คนเขาทำบุญอยู่ก็อยู่ด้านนี้ครับ ด้านในก็เป็นศาลา ให้ทำบุญนะครับ ทำบุญถวายสังฆทานกันครับอยู่ศาลาหน้าวัดเลยนะครับ นี่ ตรงนี้เขาก็ทำบุญถวายสังฆทานกัน ด้านหน้าเลย เข้ามาศาลาด้านในวัดก็จะมีครับ พระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้นะครับปรางต่างๆครับนี่ มองไป ครับไปด้าน หน้าครับ บริเวณวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ